ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับผมโอปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางนะครับหลักกิโลนะครับหลักกิโล อุดรนะครับ FC ครับจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังจาก ชาวบ้านนะครับผมชาวบ้านนะครับที่นั่งทำโอท็อปอยู่ที่นี่นะครับ บางทีอาจจะเสียงดังนะครับ อาจจะจับใจความไม่รู้เรื่องกันบ้างยังไงก็ขออภัยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามนะครับผมแนวทางจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ที่เสากิโลด้วยนะครับผมเพื่อจะไปรับชมรับฟังแนวทาง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับไปเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม
อยู่หม่องหลักกิโลสิครับ
บ่พี่หวนพี่เฮา ยังซุ่มกันอยู่ลังโตกันนอนลังโตกันยัง
นับโตมาก็ได้เนาะ
ได้อยู่จ้าได้ยัง20บ่ได้รับหลายปานใดดอก20
บ่แม่นเลขซะบ่
บ่จ้าบ่ตีเลข
อยู่ใกล้ๆเฮานี่เนาะ
จ้า
บ่ต้องไปลักบ่ต้องไปลักกิโลสุรินทร์แม่นบ่
บ่จ้าบ่ไปเอาไกลดอก
เลขอยู่หลักกิโลนี่มีตัวใดแน่ล่ะแม่
19กับ10บ่
เหลือ
คันจากบ้านเฮาไปนี่สิเป็น10จ้ะ ถ้าอยู่ฝั่งขวามือฝั่งถนนติดถนนใหญ่เนาะจ้ะสิเป็น19ถ้ามาจากทางบันเซียงทุ่งฝนสิเป็น17ตามตัว
19นะออกไปแล้ว
จ้ะ19คือหลักกิโลยุงสิเนาะจ้ะเลข19นี่จะอยู่ถนนยังสิมาจ้ะอยู่ฝั่งถนนเลยเลข10จะอยู่ทางทาสวง เลข17จะไปทางทุ่งฝนจ้ะ มีอยู่3ตัว
20ได้อยู่ฝั่งนี้
มีอยู่สามตัว
20ก็หมาไงคะ
มาเดี๋ยวเราก็ค่อยไปจอดเบิ่งอีก
จ้าพอไปเบิ่งมีผ้าผ้าไปดอก
มันค่อยสิชัดเจนเนาะ
ผู้ใดบ่ผ้าไปผ้าได้
หมามาซุ่มนุ่มกันเป็นเศร้าสิ
เอากระดำอ่ะผู้ชายบ่
ดำๆยิ่งจ้ากระเทย
ตายนะกระเทยกับผู้หญิง
กระเทยอยู่ม.1จ้ะ15 ปีบรรทัดน้อย ผู้หญิงนี่ลูกกำนันบรรทัดสวง
เก่งเลยว่าไรขี่รถเมียบ้านเลยมาดูกันนะ
กำลังเป็นแต่สร้างค่ะ งามคืออย่างนี่ลูกสาวเพิ่น
มาจังได๋ก็แม่
ครับตามมาครับผม
ใกล้ๆสิฮอดสะพานนั่นล่ะ
มาส่งมาส่งเอากูก็ยินเสียงรถไปเนี่ยแล้ว
เขาขี่รถเมื่อกี้เนาะ ตายเลยอยู่หน้าวัดป่าเลย อันนี้ตายอยู่หน้าวัดป่าเลยจ้ะแต่ว่าไอ้เด็กน้อยเนี่ยยับไปอีกประมาณ100
อ๋อแสดงว่ามีก่อนหน้านี้จะมีคนอุบัติเหตุอยู่นั่นอยู่หม่องหน้าวัดใกล้ๆกัน
วัดจ้ะตำหมาตาย
เอาอันนั้นตามม้าตายเอาก็บอกให้คนลูกแต่ม้ากับ
ตายเลยจ้ะ
บ่
ตำหมานิดหน่อยนึง
เอา แผนกล้องไปครับผม
หน้าวัดเลย
ตายอยู่หน้าวัด
อันนี้อันไม่ล่าสุดนี่ประมาณหน้าวัดไปประมาณ100 เมตร
ประมาณ100 เมตรนี่แหละ
หลักกิโล
ประมาณนั้น
มันเป็นโค้งพอดีเหรอครับหรืออะไร
จ้าเลยโค้งนิดนึง
แต่ว่าอันนั้น
แต่ว่าถึงกับโค้งนี่จ้าของที่ต่ำ
ที่เขาไอ้ท่าหลักกิโลใหม่นั่นบ่
เพราะว่าออกจาก
โอ้ไกลมากเห็นขวดน้ำแดงเลย
แม่นขวดน้ำแดงอยู่ฝั่งในจ้า
ไปเย็บ
มือก้อนนี่เขาจะนมตั้ง
มือเป็นแผลแล้วสิไปโรงพยาบาล
โอ้
แม่น
เพราะว่าเขาไกลมากว่ามันเป็นขวดน้ำแดงตั้ง
แม่นแล้วก็หลักกิโลใหม่ๆนี่ท่าสีใหม่
ครับผมอันนี้ก็เป็นคำบอกเล่านะครับผมจากชาวบ้านที่อยู่ที่นี่นะครับ FC ครับผมเดี๋ยวแอดมินก็จะพาเข้าไปดูที่ หลักกิโลนะครับ FC ครับผมเสียงอาจจะดังรบกวนนะครับเพราะว่ามีหลายท่านเนาะเขาเล่าให้ฟังถึงชาวบ้านที่นี่นะครับผมเอายังไงเดี๋ยวเราไปดูที่เสากิโลดีกว่าว่ายังเหลือตัวไหนนะครับผมที่ยังไม่ออกบ้างนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมคือทางช่องก็ได้มา ตามแนวทางนะครับคำบอกเล่าของ FC นะครับที่อยู่ที่นี่นะครับบอกว่าเสากิโลเนี่ยให้โชคเป็นประจำเลยนะครับเนาะอันนี้เราก็ไม่ได้มาลบหลู่นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปนะครับห่างจากนี่ไปประมาณ 1 กิโลนะครับ FC ครับไปเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นเสากิโลนะครับ FC ครับผมที่ว่า น้องๆได้มาเสียชีวิตที่นี่นะครับเนาะครับก่อนอื่นก็ ขอแสดงความเสียใจนะครับผมกับครอบครัวนะฮะครับวันนี้เราก็จะมา ขอโชคลาภฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านนะครับผมฟังแล้วหดหูใจนะครับ FC กันหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวจาก ชาวบ้านนะครับที่อยู่ในวัดนะครับผมนะฮะ ครับวันนี้เราก็ได้ออกพื้นที่นะครับผม มาดูที่เสากิโลทันทีเลยนะครับเนาะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขกัน แล้วก็มีหลักกิโลอันเก่าด้วยนะครับ ไปครับ FC ครับผม ตามมาฮะ ครับผมอันนี้คือเป็นหลักกิโลนะครับผมที่19นี่เฮกันลั่นเลยนะครับผม โอ้เอา ครับอันนี้ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะยังเหลืออีกนะฮะที่ยังไม่ออกนะครับผม17กับ38
เขาเจ้าชนเขาหลัก19พอดี
โอ้ชนเข้าหลัก19พอดี
อันนี้เพิ่นมาสร้างใหม่เฮ็ดขึ้นใหม่
อันนี้เป็นหลักใหม่ครับนี่หลักเก่าพี่
โอ้
หลักเก่าอยู่หันเพิ่นบ่ทันได้เอาไปใส่แม่นบ่จ้า นี่เนาะเลขออกพอดี1991
งวดที่ผ่านมาบ่
งวดที่ผ่านมา เหลืออยู่จักโต
19
ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขที่ยังไม่ออกนะครับเนาะ
ด้านนี้มี1กับ10 1กับ10
19
ฟังท่านนี้
ด้านนี้มี1
ท่านนี้ตัวไหนนะ
มี17กับ38
ด้านนี้มีตัวไหนบ้างครับ
1กับ10
มี1กับ10ขออนุญาตนะครับ
น่าจะเป็นเลข10กับเลข1เลยครับ
อืม
ขออนุญาตได้เด้อ นับเล็กน้อยนั่น
ครับ
โอ้แม่นอยู่เดียว
ครับ
ใช่คือดี
17ครับข้างนี้ครับ17ครับ
โอ้
38ครับ
ครับผม
มี1กับ10
ข้างหน้าเป็น19กับ2003
ฝั่งโน้นมีอะไรนะ
1กับ10
1กับ10
แสดงว่าเหตุเกิดวันที่30
อด2003
วันที่31วันที่1เลขออกก็มาออกแล้วมันตามเขา19แล้วเขาก็ได้ไปซื้อ19เนาะ
แม่นจะพอดี
นั่นนั่นนั่นตาย
ตามตัว19บุ๊บเข้าไปเลยเลขก็ออก91เนาะ
อืม
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่แม่นบ่ครับนี่
ตัวนี้เฮ็ดขึ้นมาใหม่ให้หลักกิโลเก่าอยู่คุณครับพี่น้อง
ครับ
หลักกิโลเก่าก่อน
อันเก่านะครับ
หลักกิโลล่มอยู่คุณนะครับเฮ็ดขลอย
ตัวเลข
มองบุกอ่างมั่งก็เลขเก่าพอดีพี่น้อง
มองค่อนพอดี
อุ้ยตรงเลข10เลข19เลยติ
ครับผม
ครับครับ
ส่วนที่เหลืออยู่แนวทางที่เหลือก็คือ17และ38
แล้วก็1กับ10
แล้วก็1และ10ที่โตพี่น้อง
มุมนี้มี1กับ10
ครับ
แม่นบ่
มุมนี้มี2003
ครับ
เหลือ17
19ออกไปแล้ว
นะครับเอาไปเบิ้งมุมนั่นอีกบ้าน
ฝั่งด้านนี้มี
น้ำแดงมาก่อนได้พี่น้องน้ำแดงเขาแล้ว
1 กับ 10
น้ำแดงเขาแล้ว
แม่นครับ
มุมนี้มี มุมนี้มีอด2003แล้วก็มุมด้านล่างมี19นะครับ
ก็วันนี้ก็ทีมงานนะฮะมาขอโชคขอลาบนะครับ FC ครับผมครับคือเขาถูกกันทั้งอำเภอเลยนะว่าได้เนาะ FC เนาะครับทั้งหมู่บ้านเลยนะฮะ1991นะครับผมยังไงก็ต้องแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวที่เสียชีวิตนะครับเนาะครับก็ต้องขอให้น้องได้ไปเป็นนางฟ้าเทวดาบนสวรรค์นะครับผมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นทีมงานนะครับที่เรามาขอโชคขอลาภพร้อม ๆ กันนะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ